สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวงานเปิดงานลอยกระทงพี่น้อง ปี 6566 ไปเบิ่งข้างในครับ
ตำบลขามป้อมนะครับ ท่านสงกรานต์ สุภสรนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนนะครับ ของตำบลขามป้อมของเรานะครับ นอกจากนั้นท่านยังเป็นกรรมการหลายชุดนะครับ
ไฮไลท์พี่น้อง ไฮไลท์ มื้อลอยกระทงเจอกันอีกครับผม
ขายด้วยนะคะ
มาพี่น้อง
ท่านไหนนะคะที่สนใจ
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตลาดนัดท้องถิ่นสีเขียวพุ้นวะ เป็นพิธีเปิดตลาดเด้อพี่น้อง จากมื้อ 23 24 25 26 ไปจนฮอดมื้อลอยกระทงเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ
โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลขามป้อมส่งเข้าประกวดนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง
นางสาวจิรพร สังชาตี
วันนี้อาจจะมี FC เยอะนะคะ
ซึ่ง
ไม่โสดไม่รู้นะ
ครูผู้ช่วยนะครับ
โสดบ้างไม่โสดบ้างนะคะ
วิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ สำหรับสินค้าที่นำมาเสนอวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตะกร้านะคะ จากบ้านหนองสิมเหมือนกันนะคะ เป็นราคาย่อมเยานะคะ ผลิตจากไม้ไผ่นะคะ แล้วก็นำมาสานนะคะ การใช้ประโยชน์นะคะ ก็ใช้ในการเก็บเห็ดก็ได้นะคะ ไปตลาดก็ได้ ใส่เงินก็ได้ ใช้ได้หลายประโยชน์นะคะ
สำหรับคนต่อไป นางสาวนิตยา
กองคลังส่งเข้าประกวดนะคะ นางสาวนิตยา
ทีฆายุพัฒน์นะครับ
โสดบ้างไม่โสดบ้างเป็นบางเวลา
โอ้โห เป็นจักสาวเด้บาดกำลังสิจกเงินอยู่ สิเกินใส่กระเป๋าแล้ว
บางวันก็โสดไม่โสดนะคะ แต่สินค้าที่นำมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตะกร้าเหมือนกันนะคะ เป็นขนาดใบเล็กนะคะ ซึ่งตะกร้านั้นก็มีทั้งขนาดใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่นะคะ ทำจากไม้ไผ่นะคะ ผลิตที่บ้านหนองสิมนะคะ ก็เป็นสินค้าโอท็อป
สำหรับคนต่อมา นางสาวพิชยนันท์ จันทบุตรนะครับ หรือน้องเปิ้ลนะครับ จากกลองคลังนะครับ
นี่ก็ทางกองประกวดก็ได้คัดแล้วนะคะ เป็นหุ่นนางแบบ
สูงใหญ่นะครับ
สำหรับสินค้าที่นำมาเสนอนะคะ ก็เป็นตะกร้าพลาสติกนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นตัวอย่างนะคะ ในโอกาสหน้าเทศบาลตำบลขามป้อมก็จะนำวัสดุเหลือใช้นะคะ มาผลิตสินค้าแบบนี้จำหน่ายเหมือนกันนะคะ
คนต่อมา นางสาวอัญชิสา พร้อมพงษ์นะครับ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ
ชำนาญการนะคะ ซึ่งสินค้าที่นำมาวันนี้นะคะ ก็เป็นตะกร้าเหมือนกันนะคะ ซึ่งในการผลิตตะกร้าก็ใช้ในส่วนของพลาสติกนะคะ เป็นวัสดุเหลือใช้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ คุณครูมัดและคุณครูแอนนะคะ เดินแบบคู่นะคะ เดินคนเดียวเขินนะคะ ต้องเดินคู่กันนะคะสำหรับสินค้าที่นำมาโชว์วันนี้นะคะ ก็เป็นสินค้าที่ผลิตจากวัสดุเหลือใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซองกาแฟนะคะ ขวดพลาสติกนะคะ ซึ่งสินค้าชุดนี้นะคะ ในส่วนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนะคะ ก็ได้รับนะคะในส่วนของ ประกาศ
รางวัล
รางวัลนะคะ เพราะว่าถือว่านำเป็นนวัตกรรมนะคะการนำขยะ
นะครับ เป็นนวัตกรรม
นำวัสดุเหลือใช้มา
นำร่องนะครับนำร่อง
ผลิตสื่อการสอนนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะ น้องปูนานะคะแล้วก็
และน้องพร
น้องพรนะคะเดินคู่เหมือนกันนะคะ
นะครับ
เดินคนเดียวเขินนะคะถ้าเดินคู่
น้อง สิริพรศรีบอกนะครับซึ่งดำรงตำแหน่ง
ได้ ค่ะสำหรับ
พยาบาลวิชาชีพนะครับแล้วก็น้อง ปูนานะครับช่วยกับกันนิกาโกสรวิทย์นะครับ
ค่ะสำหรับสินค้านะคะ ยกโชว์ด้วยนะคะสำหรับสินค้าก็คือหมวกนะคะ ซึ่งผลิตที่บ้านทรายพูนนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ ถือว่าเป็นสินค้าชุมชนนะคะ ที่ชาวบ้านผลิตเองนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยานะคะใบละ50 บาทนะคะ ซึ่งก็สามารถซื้อได้แล้วก็สั่งผลิตได้ด้วยนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ เดินคู่เหมือนกันสวยคู่นะคะ ก็คือคุณครูอ้อมนะคะแล้วก็
คุณครูฟิล์ม
คุณครูฟิล์มนะคะ
นางสาวอนุชิราด้วงโบ้นะครับครูผู้ช่วย เอกปฐมวัยนะครับแล้วก็ คุณครูสุนิสาผลจันทร์นะครับ
ค่ะ สำหรับสินค้าที่นำมาเสนอวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผ้าขาวม้านะคะ ซึ่งหมู่บ้านที่ผลิตก็คือหมู่บ้านหนองสิมหมู่ที่ 12 นะคะ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่พุทธาศรีวงศ์นะคะ การผลิตก็คือผลิตจากผ้าฝ้ายนะคะ เวลาซักนะคะก็จะมีความนุ่มนะคะ แล้วก็หนานะคะ เป็นสินค้าที่ ได้รับความนิยมนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็เชิญชมนางแบบคนต่อไปนะคะ คุณครู น้องอ้อนะคะ นักวิชาการศึกษานะคะ นาง
น้อง จิตติพรมณีภาคนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าผ้าขาวม้าผืนเมื่อกี้นะคะ สามารถนำมาตัดชุดได้นะคะ ก็ถือว่า
เป็นตอนซ่อนแต่ดียังโสดนะครับยังโสดโสด จะไม่สนิทนะครับ
ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อที่ท่านเลขาหมายได้นะคะโสด
วันนี้คุณพ่อมาคุมจะโสดไม่โสดคุณพ่อมาคุมนะครับ
จะเห็นว่าเดินแคทวอล์กก็คือการเดินย่องเหมือนแมวนะคะ ก็แบบนี้ค่ะเดินแคทวอล์ก แคทวอล์กก็คือ
เอาอีกจักรอบอยู่บ่
แล้วก็เดินอ้อมไปแล้วก็เดิน
เออ เอาบาด คุณยาย คุณยาย เพราะว่าเดินไปทางโน้นแล้วก็ย้อนมา ยายฟ้อนมาเลย
ระวังด้วยนะคะ
สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธานะครับ ที่จะให้รางวัลนะครับ เพื่อเป็นขวัญน้ำใจกับน้องๆ หนูๆ นะครับ ก็รีบควักมาเลยนะครับ ควักมาเลย วันนี้รับสดนะครับ ไม่รับโอน
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เรายังมีการแสดงของชุมชนด้วยนะคะ วันนี้นะคะ มีชุมชนหลายหลายหมู่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านนาตาลนะคะ บ้านนานกเขียนนะคะ บ้านเหมือดแอ่นะคะ บ้านหนองสิมนะคะ
บ้าน เดี๋ยวก่อน มีอะไรบ้าง บ้านนานกเขียน บ้านแอ หนองสิมนะครับ นาตาลเหนือนะครับ
ค่ะ สำหรับชุดการแสดงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญมารอด้านข้างเวทีเลยนะคะ
ขึ้นแล้วไม่เรื่องเพิ่นว่าผู้เดินแบบ
วันนี้นะคะ เราได้นำสินค้าชุมชนนะให้เข้ากับโครงการตลาดนัดสีเขียวสินค้าโอท็อปตำบลขามป้อมนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วเราไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีหลายๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนนะคะ บ้านเตยนะคะ แล้วก็กระติบข้าวสานนะคะ จากบ้านนานกเขียนนะคะ การสานไม้ไผ่นะคะ จากบ้านดงเย็นดอนเย็น
ปกตินะครับ เรามีการแสดงหลากหลาย แต่เราจะเอาไว้แสดงพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่ตื่นเต้นนะครับ ไม่ตื่นเต้นนะครับ อันนี้แค่เป็นโครงการที่จะนำร่องนะครับ นำร่อง แล้วก็เป็นกิจกรรมนะครับ ที่จะโชว์ในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นการเปิดตลาดนัดนะครับ ท้องถิ่นสีเขียวนะครับ
แต่งตัวสวยๆ เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเช็คอิน หนุ่มบางโกย สาวหนองใหญ่